โบว์ เมลดาขึ้นแท่นเป็นลูกรักของช่อง3เรียกได้ว่าเป็นสาวที่มากความสามารถจริงๆเลย สำหรับสาวโบว์เมลดา หลังจากที่โบว์เมลดาสามารถทำให้ช่อง3ได้สำเร็จ หลังจากที่โบได้หมดสัญญากับต้นสังกัด อย่างช่อง7นั้น สาวโบเองก็ได้แจ้งเกิดกับทางช่อง3ใหม่อีกครั้ง ซึ่งตอนนี้นั้นเจ้าตัวก็เป็นนางเอกของช่อง3ที่มาแรงมากๆเลยนะคะในตอนนี้ เรียกได้ว่ากำลังฮอตเลยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวก็เป็นนางเอกอีกคนหนึ่งที่หลายๆคนกำลังจับตามองเอามากๆเลย เพราะว่าตั้งแต่ที่ย้ายเข้ามาช่อง3นั้นก็มาแรงสุดๆเลย ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าสาวโบว์เมลดานั้นมีผลงานออกมาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ความสวยของสาวโบก็ยังโดนใจทุกคนที่เห็นทั้งในจอและนอกจอจากความสามารถในด้านการแสดงที่เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆแล้วนั้น เรื่องของการเดินแบบเขาก็ไม่เป็นสองรองใครอีกด้วย เราจะเห็นได้ว่าเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องบอกเลยนะคะ ว่ายืนหนึ่งบนรันเวย์เลยจริงๆ หลายๆคนก็คงจะเป็นแฟนคลับของสาวโบกันแน่นอน ในอดีตนั้นสาวโบว์เมลดาเขาก็เคยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมาก่อนนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Kiss Me Five ของกามิกาเซ่นั่นเอง หากย้อนละครไปเรื่องแรกของสาวโบจะมีเรื่องที่ปังสุดๆเลยนั่นก็คือละครเรื่องแรกของเจ้าตัวนั้นสร้างเรตติ้งให้กับทางช่องอย่างถล่มทลายเลยนะคะ ในละครเรื่องยายกัลยาที่เขารับบทบาทเป็นหอมน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ละครที่กำลังมาแรงของสาวโบนั่นก็คือมนรักหนองผักกะแยงนั่นเองนะคะ ซึ่งแฟนๆก็จะได้เห็นเขาเล่นอยู่กับหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะ พระเอกชื่อดังของทางช่องนั่นเอง และต้องบอกเลยนะคะ ว่าหลายๆคนก็ติดตามละครเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่าเคมีของสาวโบและณเดชน์นั้นเข้ากันสุดๆเลย มีหลายคนนั้นชื่นชอบทั้งคู่เป็นอย่างมาก ซึ่งในละครเรื่องนี้สาวโบเองก็ขึ้นแท่นเป็นลูกรักของช่องไปแล้วนะคะ เพราะว่าละครเรื่องนี้สร้างเรตติ้งและกระแสได้ดีจริงๆเลย อย่างไรแฟนๆอย่าลืมติดตามผลงานและเป็นกำลังใจให้กับสาวสวยคนนี้กันด้วยนะคะ